สวัสดีครับ สวัสดีทักทาย เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ คลิปนี้มีพระ เนื้อจัดๆมาแบ่งปันนะครับ เป็นพิมพ์ใหญ่วัดระฆังนะครับตรงนี้นะ โอ้ เจ้าของค่อนข้างห่วงนะครับ เขาจะเอาไว้ขึ้นพิมพ์ใหม่นะฮะ แต่ขึ้นพิมพ์มันใช้เงินเยอะนะ ต้องจ้างประมาณ เป็นหมื่นนะ หลักหมื่นนะ ขึ้นพิมพ์นะ ตรงนี้ได้เนื้อนะ เนื้อจัดมากเลยนะครับ พระได้หนา นี่ถ้าเกลาพิมพ์หน่อยขึ้นพิมพ์ เดี๋ยวนี้เซียนเขานิยมเอาไปขึ้นพิมพ์นะพระที่แท้ๆเนื้อดีๆ พระช้ำๆสึกๆเนี่ยนะ ไปขึ้นพิมพ์ใหม่เกลาเกลาพิมพ์ใหม่นะครับ ได้ราคาเลยอย่างนี้นะ ไปไกลเลยนะ เนื้อจัดนะครับ พิมพ์ใหญ่พระประธานวัดระฆังในตรงนี้นะ ดูเนื้อนะครับ จัดจ้านจริงๆ เอาว่าคุยกันนานนะ กว่าจะแบ่งมาได้นะครับ พระได้เนื้อนะครับ อืม สุดติ่งนะ เนื้อสุดติ่งเลยครับ เอาเบาๆนะ ผมแบ่งเอา สี่พันห้าร้อย นะครับ เอฟ ซี ตรงนี้ได้เนื้อนะ บอกได้เลยนะครับ เลี่ยมทองนะ พระช้ำๆนี่ก็เป็นพระที่มีเสน่ห์นะครับ เนื้อจัดนะครับ เราได้เห็นมวลสารได้เห็น เนื้อในนะครับผม นี่ ด้านหลังนะครับ นี่ด้านหลังก็สวยนะ ลองดูเอาครับ เอฟ ซี นะ ลองดูนะครับ สี่พันห้าร้อย บาทครับ พิมพ์ใหญ่ วัดระฆังนะครับ นี่ เขาโครงพิมพ์ยังยังมองเห็นนะนะครับ ยังเห็นอยู่นะครับ โครงพิมพ์นี่คือวัดระฆังจ๋าๆเลยนะครับผม โอเคนะครับ ยังไงทักมาคุยกัน ขอรูปเพิ่มเติมทางไลน์นะครับผม นะฮะ สี่พันห้าร้อย บาทครับ พิมพ์ใหญ่พระประธานวัดระฆังนะครับผม นะฮะ ทักมานะครับผม โอเคนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ